รีวิว Billow แบบสั้นๆ Billow เป็นฮีโร่แอดที่ระบบแนะนำให้ไปป่า skill ติดตัว การโจมตีปกติและ skill จะสร้างความเสียหายจริง สิบห้าเปอร์เซ็นต์แก่ศัตรูที่เลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์สามารถติด cri ได้นะ skill หนึ่ง Billow จะมุดลงน้ำวิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อย หากกดใช้ skill อีกครั้งจะพุ่งโจมตีพร้อม slow ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หากเจอเหยื่อในระยะ สิบห้า เมตร จะวิ่งเร็วขึ้น สี่ร้อยห้าสิบ หน่วย ถ้าไม่ใช้ skill อีกครั้งจะคืน cooldown ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill สองฟัน สอง ครั้งรอบตัว และฟื้นฟู เอช พี และติดสัญลักษณ์ดาบสูงสุด สาม ครั้ง จากนั้นการโจมตีปกติจะเป็นการพุ่งโจมตีตามจำนวนสัญลักษณ์ดาบพร้อมฟื้นฟู เอช พี และถ้าใช้ตอนที่กำลังมุดอยู่ จะสามารถเลือกทิศทางพุ่งได้ และลด cooldown skill หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟ วาย ไอ นะครับ สัญลักษณ์นี้ไม่สามารถติด cri ได้ ไม่สามารถติด Talon ได้ และอื่นๆ skill ulti ถอยหลังเล็กน้อย พุ่งและลากศัตรูไปทิศทางที่กำหนด slow เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หากใช้ตอนที่กำลังมุดอยู่ จะพุ่งทันทีแบบไม่มี delay และลด cooldown skill หนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนตัวมองว่าเป็นฮีโร่ที่ออกแบบมาคล้ายๆคิวเลนแต่ลูกเล่นเยอะกว่า เท่าที่เล่นมาค่อนข้างพลิ้วเลยทีเดียว แต่ก็บางมากเช่นกัน ส่วนตัวแล้วอยากให้แรงกว่านี้อีกนิดนึง ยังไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับ Billow บ้างครับ